นี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางหารายได้เหมือนกันคุณผู้ชมคะสินค้าหรือว่าของอะไรก็แล้วแต่ที่บางทีเราขายอยู่เนี่ยอาจจะดูธรรมดาไป อาจจะไม่เป็นที่พูดถึงไม่ได้มีคนมอง ลองใส่ไอเดียไปสักหน่อยให้เพิ่มมูลค่าของสินค้านั้นๆ อย่างตัวอย่างของพ่อค้าคนนี้นะคะ อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะเขาขายข้าวหลามข้าวหลามเนี่ยได้สูตรจากพ่อมาเลยนะคะ แล้วก็มาดัดแปลงเปลี่ยนไส้สักหน่อยอ้าไปดูสิคะว่าน่าสนใจขนาดไหนแรปข่าวครบจบในหนึ่งนาทีสิจ้ะ
Anabolic beat.
หนุ่มโรงงานเบื่องานก็เลยกลับบ้านนอกเรียนสูตรข้าวหลามส่งต่อมาจากคุณพ่อข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวไส้เผือกมะพร้าวอ่อน
แล้ววัตถุดิบของเรานี่มีอะไรบ้างครับ
มีข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำ ถั่วดำแล้วก็ มีเผือกมีทุเรียนครับพี่ราคาเริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาทครับผม
คุณลูกค้าคะนำเสนอไส้ไหมเรายัดหมอนใช่หมอนทั้งใบไส้ไหมทุเรียนหมอนทองคลุกเคล้าน้ำกะทิใส่ทุเรียนข้าวเหนียวกรอบบรรจุไม้ไผ่ชั้นดีย่างไฟหอมหอมเริ่ม
ไม่
สามสิบห้า บาทแจกฟรีด้วยให้คนได้ร่อนขายง่ายใส่ท้ายกระบะจอดแถวตลาดนอกวิกฤตโควิดมันน่ากลัวแต่ก็ห่วงเรื่องปากท้องใส่ไอเดียเพิ่มมูลค่าลูกค้าก็หันมามองตั้งชื่อว่าหลามซิ่งสอนแม่เพ่รับหลามสักบ้อง เป็นยังไงคะคุณผู้ชมคะอุ้ยน่าสนใจนะคะ รับไหมหลามสักบ้องนี่แล้วข้างในเนี่ยเขาใส่ไส้ทุเรียนค่ะ ทุเรียนช่วงนี้ก็เป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะที่หลายคนในฮิตมากเลยคุณผู้ชมคะแล้วดูสิดัดแปลงนะคะแล้วก็เพิ่มมูลค่าขายได้มากขึ้นคนก็หันมามองคนก็สนใจขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแล้วนี่ค่ะพ่อค้ายังใจดีนะแจกฟรีให้กับคนไร้บ้านคนเร่ร่อนอีกด้วยนะคะอาเป็นกำลังใจให้ทุกอาชีพสู้โควิดต่อไปหมดเวลาแล้วจะสีลา ศรีขยี้ข่าว